สวัสดีครับ อาจจะ flex_trainingstudio.com นะครับผมก็ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า no pain no gain มาตั้งแต่ เริ่มต้นเล่นเวทกันใหม่ๆ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย การฝึกของเราเนี่ยถ้าเราไม่ปวดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อไม่โตก็เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบสงสัยมาเรื่อยๆทีนี้เนี่ย แม้แต่ตัวพี่เองอยู่ในจุดที่พี่โค้ชสอนคนอื่นใช่ไหม เด็กๆอ่ะที่ออกกำลังกายมาสักระยะหนึ่งหรือนานแล้ว ก็ยังมีคำถามแบบนี้อยู่เว้ยพี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวกูทำคลิปนี้ให้ เป็นแบบละเอียดเลย topic ง่ายๆแหละแต่ว่าเนื้อหาละเอียด เพื่อที่จะให้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงเสมอไปหรือเปล่าโอเค เรามาทำความเข้าใจเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อกันก่อน การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันคือการ ใส่โหลด เข้าไปในการเคลื่อนไหว เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดความเค้นสูงสุดหรือที่เรียกว่า muscle fatigue เมื่อ ความเค้นสูงสุดเนี่ยมากระทำต่อกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อก็อาจจะเกิด damage แล้วก็ damage ในที่นี้เนี่ยมันเป็น damage ความเสียหาย เส้นใยฉีกขาดแต่ว่าไม่ได้ขาดพึงออกจากกันแบบว่าแบบกล้ามเนื้อแบบฉีกไม่ใช่ แต่มันเป็นการฉีกขาดของ muscle tears หรือบริเวณรอบนอกของเส้นใยกล้ามเนื้อ การฉีกขาดตรงนี้เนี่ยมันทำให้ ร่างกายเนี่ยรับรู้ว่ามันจะต้องมีการบูรณาการเพื่อทำให้เส้นใยเนี่ยมันมีความแข็งแรงขึ้นมี sizing ที่มากขึ้นหรือว่ามีเส้นใยที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้คือ concept ในการสร้างกล้ามเนื้อ คือเราเลี่ยงไม่ได้เลยเว้ยว่าเรา จะต้องฝึกให้ถึงจุดที่เส้นใยฉีกขาด แล้วบูรณาการเพื่อให้มันมีการเติบโตขึ้นมา ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะอ้าวถ้างั้นเนี่ย no pain no gain ก็เป็นเรื่องจริงสิ ก็ไม่เสมอไป ฟังคำของพี่อาจจะแบบอะไรของมึงนะ <laughs> ถูกป่ะมันจะดูแบบเหมือนจะขัดแย้งกันแต่ว่า ช้าก่อนประสบฟังให้จบโอเคทีนี้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ concept ในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วทีนี้ เราอาจจะต้องรู้ก่อนเว้ยว่าไออาการปวดเมื่อยเนี่ยอาการเจ็บ กล้ามเนื้อเนี่ยตึงกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เรายกหนักๆเนี่ย เมื่อ damage มันกระทำจนเส้นใยกล้ามเนื้อฉีกขาดเนี่ย คือมันจะมีสารชีวเคมีตัวหนึ่งนะครับมันเป็นเซลล์โปรตีนเนี่ยแหละที่ร่างกายหลั่งออกมา เพื่อที่จะมาบอกว่าเฮ้ย muscle area หรือจุดที่เราฝึกเนี่ย มันมีการอักเสบมันมีการฉีกขาดเกิดขึ้นนะ แล้วก็เมื่อระบบประสาทรับรู้เนี่ยระบบประสาทเนี่ยก็จะส่งสัญญาณกลับไปที่ไขสันหลังส่งไปถึงสมองว่า บริเวณนี้พื้นที่นี้ตรงนี้แหละมีการอักเสบ ตรงนี้แหละมีการฉีกขาดร่างกายจะต้องบูรณาการ นั่นคือหน้าที่ของ myokine นะครับโอเคทีนี้เรารับรู้แล้วแต่ว่าก็ต้องบอกแบบนี้ไว้ว่าตัว myokine เนี่ย <coughs> มันก็ไม่แน่ไม่นอน มันก็ไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าบางทีอ่ะ มันอาจจะเป็นเหมือนกับเด็กเอาใจยากนิดหนึ่ง คือเราไม่สามารถ ออกคำสั่งให้ตัว myokine เนี่ย มันมีการ ทำหน้าที่ของมัน ได้หลังออกกำลังกายทันทีหรือว่าวันถัดไปทันที ไม่นะเราไม่สามารถสั่งการได้บางที มันตอบไม่ได้จริงๆเว้ยบางคนอ่ะ ตัว myokine อ่ะมันก็ leak out ออกมาเนี่ย หลังจากผ่านการฝึกไปแล้ว24ชั่วโมง ก็มีฉะนั้นมันเลยเป็นคำถามที่ว่าเอ้ยทำไมเวลาเราฝึกเนี่ย แล้ววันถัดไปเราไม่ปวดดันกลับไปปวดวันมะรืนซึ่งจริงๆมันควรจะปวดในวันถัดไปถูกป่ะดันไปปวดวันมะรืนอ่ะคือบางทีมันก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม myokine มันถึงเอาแต่ใจ หรือบางทียังไม่ทันพ้น24ชั่วโมงยังไม่ทันพ้นวันเลยกูฝึกตอนเที่ยงปุ๊บ ฝึกเสร็จปุ๊บ5 โมงกูปวดแล้วอารมณ์เหมือนถูกรถ10 ล้อทับ มันเป็นอย่างนี้คือเราไม่สามารถสั่งการ myokine ได้ มันเป็นอะไรที่ ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็ต้องพูดแบบนี้ตรงๆคือ ทำไมผมถึงไม่ได้ปวดในวันถัดไปเลยอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกคือตอบไม่ได้ เราเอาใจมันไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ทีนี้เรารับรู้แล้วว่า เราสร้าง damage ให้กับเส้นใยแล้วก็เส้นใยมันมีความเสียหายจากนั้นในการบูรณาการเนี่ยมันก็จะส่งผล ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ3ปัจจัย ที่ทำให้การบูรณาการเนี่ยมี potential ที่ดีนะครับ มีอยู่3ข้อนะครับข้อ1เนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของปริมาณแคลอรี่ โอเค ปริมาณแคลอรี่ที่มากพอเนี่ยแน่นอนว่า มันเปรียบเสมือนกับถ้าสมมุตินะเราอยากสร้างคอนโดหรู แต่เรามีตังค์แค่หอพักนักศึกษาคำถามคือทำได้ไหม ไม่ได้ถูกป่ะ หรือเราอาจจะทำได้ก็ได้ก็ทำไปแบบว่าอ่ะพอเงินหมดปุ๊บพัก แล้วเราก็ไปฟาร์มตังค์ใหม่แล้วก็พอเริ่มมีเงินหน่อยนึงอ่ะก็สร้างต่อ มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้อ่ะคำถามคือมันอาจจะได้แต่มันอาจจะใช้เวลาระยะเวลานานกว่าเดิม แล้วก็อาจจะไม่เสร็จสักทีสุดท้ายคนที่ซื้อโครงการนี้ซื้อคอนโดนี้ จะเช่าอยู่ เขาก็รอไหวไหมเขาก็อาจจะรอไม่ไหว ก็คือเราเนี่ยแหละ ตัวเราอาจจะรอไม่ไหวว่า เมื่อไหร่กล้ามมันจะขึ้นว่าทำไมกูไม่ขึ้นสักที อะไรประมาณนั้น ฉะนั้น ปริมาณแคลอรี่มันจึงเป็นสิ่งสำคัญ หลายคนไม่กล้าที่จะกิน ไม่กล้าที่จะ ดันพลังงานขึ้นเพราะกลัวว่าเราจะอ้วน ก็ต้องบอกตรงๆว่าโอเคมันอาจจะน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ไขมันอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าใน in case ที่พี่แนะนำนะ ก็อยากให้แนะนำให้นะต้องบอกแบบนี้ดีกว่า แนะนำให้การเพิ่มของน้ำหนักตัวเนี่ยให้มันเป็นไปอย่างละเมียดละไมหรือช้าที่สุด เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะตอบได้ว่าเออเรา เพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยโดยที่ เพิ่มแต่ muscle mass จริงๆ ไม่ได้มาแต่ น้ำหนักตัวอย่างเดียวอะคือบางคนบอกว่า น้ำหนักมาไวจริงแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยแม่งเป็นไขมันหมดเลย ก็คือ พลังงานน่ะเยอะจริง แต่ว่ามันไม่ใช่พลังงานที่เหมาะสมอ่ะเออมันไม่ใช่พลังงานที่เหมาะสม คือมันเป็นพลังงานที่มากจนเกินไป ซึ่งถ้าเราได้รับพลังงานที่มากจนเกินไป และจัดสรรไม่ทันเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะไปเป็นไขมันถูกปะ แล้วถ้าไขมันมันเพิ่มในปริมาณ ที่มากและรวดเร็วเนี่ยมันส่งผลต่อระดับของฮอร์โมน มันทำให้การจับตัว เพื่อนำฮอร์โมนไปใช้เนี่ย มันมี ประสิทธิภาพที่ลดลงต้องบอกแบบนี้นะครับทีนี้ มันจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมเวลาที่เราเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยมันควรที่จะให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบละเมียดละไมหน่อย ไม่ต้องรีบเพิ่ม นะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่า dirty bulk เราอาจจะเคยเห็นคนที่ โชว์แบบโพสโชว์นะแบบกินไอ้นั่นกินไอ้นี่แบบกินพิซซ่ากิน โดนัทกินอะไรพวกเนี้ยของที่พลังงานสูงก็ต้องบอกแบบนี้ว่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการใช้ตัวช่วย ซึ่งถ้าถามว่า <coughs> ทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ต้องขอเบรกพวกเองไว้ก่อนว่าเฮ้ย พวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่ใช้ตัวช่วยทั่วไป มันจะมีทั้งตัว burn ตัว อินซูลิน ตัวอะไรต่างๆนานา ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องแลกไปด้วยความเสี่ยงที่สูงขึ้น ฉะนั้นในคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่มีที่ปรึกษาไม่แนะนำเราควรที่จะ รับ แคลอรี่ที่เป็น quality calorie ให้ได้ก่อน อย่างน้อยเนี่ยวินัยมันควรที่จะมีก่อน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ กูดันเลย โดนัทเลยกูดันขึ้นมาเลย พิซซ่าเลย กูแดกมันทุกวันไอ้เหี้ยไม่เพิ่มนะไอ้ที่เพิ่มคือ LDL ไอ้ที่เพิ่มคือไขมัน เออไอ้ที่เพิ่มคือสิว ฉะนั้นเนี่ย ในเคสของคนที่ไม่ได้มีตัวช่วย จริงๆ ในเคสที่มีตัวช่วยก็ต้องเป็นอีกเลเวลเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเลเวลด้วยนะบางคนใช้ตัวช่วย แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะถึงเลเวลที่จะเคลียร์ อาหารที่ให้พลังงานสูงได้ ก็ต้องบอกแบบนี้จริงๆ พี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของโดนัทสร้างกล้ามไปแล้วด้วย ก็จะ บอกหมดว่าเฮ้ย มันทำได้นะทำได้จริงนะแต่ว่ามันก็จะต้องมีในเรื่องของที่ปรึกษา แล้วก็มีเรื่องของตัวยาที่ใช้ในกลุ่มของสายสารกระตุ้นที่มันจะมีความเสี่ยงที่ตามมาเสมอ แต่ว่าถ้าเรามี ที่ปรึกษาที่ดี มีโค้ชที่มีความรู้ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะ ไอ้ความเสี่ยงตรงนี้มันก็จะลดลงไปได้พอสมควรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเรามากินอาหารที่ให้พลังงานสูง หรืออาหาร junk food หรืออะไรพวกนี้กันเถอะเพื่อทำกล้ามเนื้อ no ไม่ใช่ พี่กำลังจะบอกว่าเราควรที่จะ เลือก สารอาหารที่เป็นคุณภาพที่ดีก่อน จากนั้นเนี่ยเมื่ออยากจะเล่นแร่แปรธาตุ ให้หาโค้ชเก่งๆ หาที่ปรึกษาดีๆ แล้วคุยกัน เพราะบางทีอ่ะ คือ พี่ต้องบอกแบบนี้เว้ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอาทุกอย่างต้องวินัยวินัยวินัย พี่เป็นคนที่ ทำงานในสายงานโค้ช พี่เจอรูปแบบ situation หลากหลายของลูก train แต่ละคน ฉะนั้นบางคนอ่ะมันพยายามแล้วจริงๆบางคนเป็นพนักงานบริษัท บางคนเป็น เจ้าของธุรกิจที่เวลาว่างแม่งมีน้อยมาก แล้วแม่งต้องมาวินัยต้องมากินอกไก่ต้มผักต้มปลานึ่งไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ บางคนก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ไหว บางทีต้องบินไปประชุมต้องนู่นนี่นั่น ฉะนั้นเนี่ยความรู้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ clearing อะไรต่างๆได้ พี่เลยบอกว่าไม่ได้เอนไปทิศทางใดทางหนึ่งว่าต้อง clean จ๋าจนเกินไป หรือว่าต้องเป็นกินแบบพวก junk หรือพลังงานสูงมากเกินไป คือรู้หมดแต่ ต้องอยู่ที่ situation ของ ผู้ฝึกหรือผู้ใช้ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าแน่แน่ๆเลยคือการที่เรามี พลังงานหรือแคลอรี่ที่มากเพียงพอและเหมาะสม มันจะทำให้กระบวนการสังเคราะห์กล้ามเนื้อเนี่ย มันออกมาดี เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ใช้ อารมณ์เหมือนบลูทูธอะคือทุกอย่างมันต้องใช้พลังงาน ฉะนั้นเนี่ยการที่จะสังเคราะห์กล้ามเนื้อมันก็จำเป็นที่ต้องมีพลังงานสูงเช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้จบไปในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้กล้ามเนื้อเติบโตก็คือเรื่องของปริมาณแคลอรี่ที่มากพอ2เนี่ยคุณภาพของการนอน คือเอาง่ายๆเลยคือยังไงมึงก็ควรที่จะต้องนอนดี นอนดีนอนให้เยอะ คือพี่เคยนะเว้ยอันนี้เอายกตัวอย่างพี่เองเลยก็ได้ พี่เป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วนอนน้อยมาก มีอยู่ตอนหนึ่งที่พี่อ่ะ ได้นอนเยอะขึ้น ซึ่งทุกอย่างกูทำเหมือนเดิมเลยจริงทุกอย่างกูทำเหมือนเดิมกูแค่มีเวลาให้นอนเยอะขึ้น ผลลัพธ์คือแม่ง fat ลงเฉย จริง fat ลงเฉยมวลกล้ามเนื้อแม่งมา ทุกอย่างแม่งดีหมด เพียงแค่นอนดี โอเค ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นโอเคทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ต้องบอกก่อนว่าการนอนของเราเนี่ย มันจะ มี cycle ของมัน มันจะมี cycle ของมันเราจะเริ่มนับตั้งแต่หัวถึงหมอนเลย หัวถึงหมอนปุ๊บเนี่ย เราจะเข้าสู่ภาวะหลับตื้น หลับตื้นเนี่ยเมื่อผ่านระยะเวลาหนึ่งมันก็จะเข้าสู่หลับกลางหลับขั้นกลางเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ประมาณอยู่ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก คือเราจะรู้สึกว่าการหลับแบบเนี้ยแล้วถ้าเราหลับสักครึ่งชั่วโมงระหว่างวันหรืออะไรพวกเนี้ยเราจะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีแรง การแหนบหรือว่าการแบบหลับแบบเอาแรงแบบนี้เนี่ย สมองส่วนความจำเนี่ยมันได้ มีการพักผ่อน แล้วมันทำให้เวลาตื่นมาแล้วเราไม่รู้สึกว่าเพลียหรืองัวเงียเรามีแรงมากขึ้น ทีนี้หลังจากผ่านช่วงหลับกลางไปจะเป็นช่วงหลับลึก หลับลึกเนี่ยแหละเป็นคีย์ เพราะหลับลึกเนี่ยสมองเนี่ยมันจะทำงานแบบแทบจะชัตดาวน์เลยมันจะทำงานแบบคลื่นความถี่ที่ค่อนข้างต่ำมาก แค่ไม่กี่เฮิร์ตซ์แค่นั้นเองร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีการสังเคราะห์กล้ามเนื้อที่ดีขึ้นในช่วงระยะเวลานั้น นะครับก็คือช่วงหลับลึก เอาง่ายๆลองนึกภาพถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เราจะซ่อมลิฟต์กับบันไดเลื่อนตอนห้างเปิดหรือตอนห้างปิด ตอนห้างปิดถูกป่ะหลักการเดียวกันร่างกายจะสังเคราะห์ได้ดีที่สุด ฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดคือช่วงระยะเวลาที่เรานอนหลับลึก แต่ก็ต้องบอกแบบนี้เว้ยเวลาที่เราอะเข้าสู่สภาวะหลับลึกเนี่ยหรือว่าช่วงที่หลับลึกเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแค่นี้ไม่ได้เยอะ25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง แล้วพอเราผ่านช่วงหลับลึกไปเนี่ย เราจะเข้าสู่ภาวะช่วงREM sleep sorry นึก ช้าไปหน่อยคือกูก็นอนน้อยเหมือนกัน <laughs> บางทีก็มีลืมๆช่วง REM sleep หรือว่า rapid eye movement ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้3ช่วงเฟสนั้นอ่ะ เป็นช่วงที่ ลูกในตาของเราเนี่ยไม่ได้ขยับ มันจะเรียกว่า non rapid eye movement หรือ non REM sleep พอผ่านไปแล้วใช่ป่ะ3ช่วงเฟสแรกมันจะเข้าสู่ภาวะที่ตาของเราอะกรอกไปมา ตอนนั้นเนี่ยสมองมันจะเหมือนถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นสมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex มันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นซึ่ง prefrontal cortex เนี่ยมันจะเป็นสมองส่วนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะประมวลผล ฉะนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่นะมักจะฝันในช่วงเวลาตรงนั้นนั่นแหละ เพราะสมองมันเริ่มทำงาน ทีเนี้ยพอจบ เฟสตรงนี้เนี่ยคือ3เฟสทั้งหมดแล้วก็รวมเฟสที่มีการกรอกตาไปด้วย เราจะเรียกว่า1 cycle sleep หนึ่ง cycle sleep ตรงนี้มันจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมง 45 ประมาณนี้นะ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลองมานับดู นะครับ ถ้าเรานอนสักขั้นต่ำคือ 6 ชั่วโมง จะเทียบเท่ากับเรานอนทั้งหมด4 cycle sleep นึกออกไหมแล้วใน4 cycle sleep เนี่ยถ้าเรา แยกออกมาในช่วงที่ มีการสังเคราะห์กล้ามเนื้อที่ดี มันก็จะเป็นช่วงหลับลึกถูกป่ะหลับลึกจะมีแค่ 30 นาทีในแต่ละเฟส นั่นเท่ากับว่าเราจะมีระยะเวลา ถ้าเรานอน 6 ชั่วโมงนะ เราจะมีระยะเวลาที่กล้ามเนื้อจะฟื้นฟูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 20 นาที ก็คือ4คูณ30 แค่นั้นเอง ฉะนั้นนี่เนี่ยเป็นที่มาที่ว่าทำไมเราควรที่จะ นอนให้เยอะ กระบวนการในการสังเคราะห์กล้ามเนื้อมันเกิดขึ้นตรงนั้น แล้วเมื่อเรามีการ นอนเยอะขึ้น มีช่วงหลับลึกที่นานขึ้น ร่างกายก็ใช้พลังงานมากขึ้นในช่วงระยะเวลานั้น นั่นจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมเนี่ยเวลาที่เรานอนดี นอนเยอะ นอนหลับ นอนมีคุณภาพเนี่ย ไขมันถึงลงได้ ทีนี้มันก็จะมีคำถามใช่ไหมว่า เฮ้ยพี่ถ้าผมนอนได้ไม่เยอะในช่วงกลางคืน ผมมาเก็บแต้มช่วงกลางวันได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ แต่ว่าถ้านอนเนี่ย เองอาจจะต้องนอนให้ได้อะหนึ่ง cycle sleep ถ้าอารมณ์แบบนอนเก็บแต้มนะ แต่ก็ประสิทธิภาพก็ไม่เท่ากับคนที่นอนยาวๆอีกอยู่ดี แต่ต้องเข้าใจว่ามันได้ไหมได้ แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่มากเท่า ซึ่งถ้าสมมุติว่า เรานอน ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือว่า1 cycle sleep เนี่ย เราก็จะได้ระยะเวลาในการฟื้นตัวกล้ามเนื้อมาประมาณ 30 นาที แต่ว่าถ้าเราเนี่ยนอนแค่แบบนอนเอาแรงแบบ take a nap อะครึ่งชั่วโมง เราจะไม่ได้ในเรื่องของการฟื้นตัวกล้ามเนื้อตรงนั้น แต่ว่าเราจะมีแรงในการที่เราจะไปยกน้ำหนักอะไรประมาณนั้น ต้องแยกออกจากกันก่อน ฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมเนี่ยเฮ้ยแค่มึงนอนดีเนี่ย อัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อแม่งก็ดีขึ้นละ ทีนี้ อันสุดท้ายข้อ 3 ปัจจัยที่ทำให้กล้ามเนื้อเติบโตก็คือเรื่องของ ฮอร์โมน เราอาจจะเคยนะ แบบว่า อาจจะเคยเปรียบเทียบกับคนอื่น แบบว่ากูเล่นกับไอ้เฮียเนี่ย เพื่อนกูเนี่ยเล่นมาด้วยกัน ไอ้เฮียท่าเดียวกันเลย คุณภาพในการนอนใกล้ใกล้เคียงกันด้วยอาหารแม่งกูก็แดกใกล้เคียงกับมัน ทำไมกล้ามกูไม่ใหญ่เท่ามัน ก็ต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมน คือมันจะมีบางคนที่พระเจ้ารัก เราอาจจะเคยเห็นว่าแบบบางคนนะชอบโพสต์อะแบบ สายธรรมชาติครับ ธรรมชาติแบบธรรมชาติจริงๆไม่แบบว่าไม่ได้อวดนะว่าสายธรรมชาติครับไม่กินเวย์อันนั้นคือแม่งอวดคือแบบทำเป็นแบบ เอ้ยกูไม่ได้แดกเวย์เว้ยกูเก่งกูเก๋ากว่ามึงไอ้เหี้ยไม่ใช่แต่บางคนแบบคือแม่งแบบบอกตัวเองเลยว่าเออผมสายธรรมชาติ แล้ว body แม่งออกมาสวยจัดเลย อันเนี้ยคือ เรื่องของฮอร์โมนคือพระเจ้ารัก ฉะนั้นมันจะมีคนที่ เราเห็นตามโซเชียลบางทีบอกว่า เป็นในเคสที่ใส่สารกระตุ้น บอกใส่เทสโทสเตอโรนใส่ฮอร์โมนเพศชายกูใส่แค่เนี้ย300กูใหญ่แบบโหกูใหญ่เท่ากับคนที่ใส่ 1,000 มิลลิกรัม โหมึงใส่เยอะเกินมึงใส่เวอร์ใส่ล้นนู่นนี่นั่นไปขิงกันเอง เขาบอกเฮ้ยใจเย็น บางคนอ่ะค่าเลือดเขาไม่ได้ดีพระเจ้าไม่ได้รักเหมือนมึง ก็ต้องบอกแบบนี้นะ คือพี่อะ save คนที่แบบ โดสสูงกว่าหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาอะพยายาม อย่างมากนะ แล้วเขา จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับคนที่ ลูกรักพระเจ้า นึกออกปะ คือกูเข้าใจหมดอะแต่ว่าคือกูไม่ชอบการที่แบบมานั่งขิงใส่กันหรือว่ามาแซะกันมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไร้สาระ คือมึงไม่ได้เก่งกว่าแม่งหรอก มึงแค่โชคดี พูดเลยมึงแค่โชคดี แล้วบางทีแบบโค้ชเอาเด็กมาบอกโอ้ยผมเด็กผมใส่แค่นี้ก็ใหญ่กว่าแม่งละหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องบอกตรงว่ามึงไม่ได้เก่งกว่าหรอก มึงก็แค่โชคดีเหมือนกันที่มึงได้เด็กที่ค่าเลือดดี ลูกรักพระเจ้า ฮอร์โมนแม่งดี ใส่ยาที่อะไรเข้าไปแล้วแม่งแบบ body แม่งรับกับยาได้ดี มีความสามารถในการจับตัวยาได้ดี ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆนะมันตรวจเลือดแล้วเช็คได้ ตรวจเลือดแล้วเช็คได้ แต่ว่าตรวจเลือดเนี่ยไม่ใช่ตรวจแบบว่าตับไตไขมันไม่ใช่นะเว้ยแล้วไอ้เหี้ยกูก็งงเว้ยเดี๋ยวเนี้ย ก็จะมี คนดูค่าเลือดนะรับดูค่าเลือดนู่นนี่นั่นแล้วก็ดูแค่ตับไตไขมัน แล้วก็วาง stack ยาให้ได้ เฮ้ยเหี้ยมันไม่ใช่ต้องบอกงี้เลยว่าแม่งไม่ใช่เว้ย คือ การที่จะดูค่าเลือดให้คนคนหนึ่งว่าเขาควรที่จะ run อะไรแม่งดูละเอียดกว่านั้นดูเยอะกว่านั้น ดูปริมาณของฮอร์โมนเพศชาย อันนี้หนึ่งแล้วก็คือ total testosterone แล้วไหนจะต้องดูเรื่องของ bioavailable test หรือว่า test ที่ เอาไปใช้ได้ สมมติ test 700 bioavailable คือ650นั่นเท่ากับว่าอุ้ยแม่ง เปอร์เซ็นต์ในการจับตัวหรือ free test แม่งสูงมาก free test เนี่ยก็คือความสามารถในการจับตัวของฮอร์โมนเพศชายที่จะเอาไปใช้ได้แม่งสูงมากแม่ง 90% ขึ้น แสดงว่าใส่ยาที่อะไรเข้าไปอ่ะเกือบ 100% แม่งเอาไปใช้ได้หมด แล้วก็จะมีในค่าของ SHBG หรือว่า Sex Hormone Binding Globulin ไอ้ค่าตัวเนี้ยมันก็จะเป็นฝั่ง subset ของเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งถ้าสมมติว่าโดยส่วนใหญ่นะ เมื่อเอสโตรเจนสูงเนี่ย ส่วนของค่า SHBG หรือว่า Sex Hormone Binding Globulin เนี่ยที่เป็น subset อะมันมักจะวิ่งตามกัน ก็คือสูงเหมือนกัน แต่มันก็จะมีในเคสที่เอสโตรเจนสูงแล้ว SHBG ต่ำ SHBG เนี่ยมันจะเป็นเซลล์โปรตีนฝั่งเอสโตรเจนนี่แหละที่จะไปแย่งการจับตัวของฮอร์โมนเพศชาย โดยส่วนใหญ่ถ้า SHBG สูง free test มักจะต่ำมันจะเป็นแบบนี้ มันจะล้อกัน ล้อตรงข้ามกัน ฉะนั้นเนี่ยในเคสบางคนเนี่ยแม่ง SHBG แม่งต่ำเตี้ยเลียดินแบบเลขหลักหน่วย เลขหลักหน่วยนะคือน้อยมาก free test แม่งล่อไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่งยังได้ค่าเอสโตรเจนที่สูง พี่ต้องบอกเลยนะว่าเอสโตรเจนสูง สร้างกล้ามเนื้อได้ดี ไม่ใช่ว่าต้องมีฮอร์โมนเพศชายสูงเดียวนะ no ไม่ใช่ ต้องมีเอสโตรเจนสูงด้วย อันนี้คือค่าเลือดพระเจ้า ค่าเลือดพระเจ้ามันพระเจ้ารักนะ มันจะเป็นค่าเลือดประมาณไหน เอสโตรเจนสูง SHBG ต่ำ free test สูง total testosterone สูง อันนี้คือค่าเลือดพระเจ้า ฉะนั้นเนี่ยในบางเคสที่แบบว่า เอ้ยผมเป็น natty นะ กล้ามมาสวยเลยนู่นนี่นั่น ก็ต้องบอกตรงๆว่าค่าเลือดตั้งต้นคุณดี แต่ว่าเราไม่ได้มา diss คุณนะ ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าคุณออกมาดีอ่ะ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ ในเคสที่หลายๆคนเขาใส่กันเนี่ย หรือพวกเราหรือกูเนี่ย ค่าเลือดเนี่ยพระเจ้าไม่ได้รัก เราใส่กันเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยทำให้ความพยายามของเราเนี่ยเห็นผลบ้าง ต้องใช้คำนี้ คือกูก็พยายาม save พวกมึงนะ ที่แบบใส่ๆกันเนี่ยว่ากูก็พยายาม save พวกมึง ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเราใส่กันเลยเพราะว่าทุกคนอ่ะวินัยแม่งเต็มร้อยหมดแหละ ทุกคนทำอะไรอ่ะก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ดีถูกป่ะมันคงไม่มีใครแบบฉีดสารกระตุ้นแล้วก็นอนเฉยๆเป็นผัก แล้วก็รอให้กล้ามขึ้นไอ้เหี้ยไม่มีทางทุกคนแม่งโอ้โหกูใส่ยับใส่เต็มที่อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยวินัยทุกคนมีหมด แต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เขาแบกรับหน้าที่การงานความรับผิดชอบทั้งหลายแหละมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะวินัยได้เต็มร้อยเหมือนพวกนักกีฬา ฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยคุณวินัยต้องดีกล้ามหนึ่งกล้ามคุณถึงจะมาไอ้เหี้ย no bullshit ไม่ ตัวสารกระตุ้นมันจึงเป็นตัวช่วย แต่พี่ไม่ได้เทิดทูนหรืออะไรสารกระตุ้นนะ แต่พี่กำลังจะบอกว่าพี่นับถือวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นอะไรที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เราโอเค เราโอเค เนี่ยมันก็เลยจบ part ไปในเรื่องของว่าถ้าสมมติว่าเองมีทั้งหมด3 part นั่นน่ะปัจจัยในการสังเคราะห์กล้ามเนื้อมึงอ่ะมันจะมี potential ที่ดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับมา โอ้โห พูดมาตั้งยาว ย้อนกลับมาในเรื่องของ no pain no gain ฉะนั้นเนี่ยคำว่าเราจำเป็นที่จะต้อง pain เราถึงจะ gain หรือว่าสร้างกล้ามเนื้อได้ไหม พี่ก็ต้องบอกว่าไม่เสมอไป ถ้าเรามีปัจจัยพวกนี้ ทั้ง 3 อย่างเนี่ย มี potential ที่ดี เราอาจจะ ไม่จำเป็นต้อง pain ก็ได้ เราก็ gain เพราะว่ามันเป็นตัวบอกไว้ว่า เรามีอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ใน ตัวเลขที่เหมาะสมกับความเสียหาย เพราะว่าถ้าความเสียหายมันสูงใช่ไหมแต่ว่าอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อมันต่ำแน่นอนว่ามันจะต้องมีการเจ็บปวด มันมีเรื่องของการตกค้างของความเจ็บปวดเสมออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าความสามารถในการสังเคราะห์มันอยู่ใน average ที่เท่ากันหรือสูงกว่า มันจึงแปลได้ว่า เราเนี่ย ฟื้นตัวทัน และ อาการปวดเมื่อย อาการ เจ็บปวดตกค้างมันก็จะไม่เกิดขึ้น ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราจะมีอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ในเลเวลเดียวกันกับความเสียหาย เพื่อที่จะทำให้เป็น no pain ก็ gain ได้ ก็มันมีอยู่ 2 วิธีหนึ่งคืออาศัยแบบ ความรู้สึกเราเลย ก็คือว่า เออเนี่ย เราฝึกแบบ ไม่ลำเอียงอ่ะคือเราสามารถตอบตัวเองได้โดยที่ไม่ลำเอียงว่าเออกูฝึกเข้มข้นจริงๆอ่ะ ฝึกเข้มข้นมากๆเราอาจจะใช้การ วัดค่าโดย RPE scale หรือว่า rate of perceived exertion พี่ทำคลิปนี้ไว้แล้ว ก็คือเป็นการ ให้คะแนนให้เลเวลความเข้มข้นที่เราฝึก ถ้ามันสูงมากๆ ก็แสดงว่าโอเค อัตราความเสียหายก็น่าจะเยอะ แบบให้สเกลจาก0ถึง10 ถ้าให้ 9 9.5 แสดงว่าโอเคแม่งสูงมากแล้ว อะไรประมาณนั้น พี่ทำคลิปนี้ไว้แล้ว เราไปเปิดดูต่อก็ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์หลังจากจบคลิปนี้ไว้ให้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ลำเอียงใช่ไหม แน่นอนว่า ถ้าอัตราการ สร้างความเสียหาย มันสูงกว่า ค่าการสังเคราะห์เนี่ยแน่นอนว่าวันถัดไปเราก็จะต้องปวดเมื่อย หรืออีก2วันถัดไป ซึ่งถ้าสมมุตินะ เราไม่มีอัตราการปวดเมื่อยแล้วเราไม่ลำเอียง เราบอกว่าโอเคกูฝึกหนักมากจริงๆเราไม่ปวดเมื่อยเลย แสดงว่าเรามีอัตราการสังเคราะห์ อยู่ในเลเวลของความเสียหายที่เหมาะสม อันนี้คือใช้วิธีแบบบ้านๆอันนี้คือหนึ่ง กับสองเนี่ยตรวจค่าเลือด ตรวจค่าเลือดตรงนี้เนี่ยพี่จะใช้เป็นการตรวจค่าไต นะครับ การตรวจค่าไตแต่พี่ไม่ขอบอกว่าตรวจค่าอะไรแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันก็เอาไว้สำหรับการดูแลนักกีฬาของพี่นะครับ การตรวจค่าไตตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คเว้ย ว่าถ้าความเสียหายมันสูงมาก มันจะ มีสารชีวเคมีตัวหนึ่งมัน leak out ออกมา มันชื่อว่า ไมโยโกลบินไอตัวไมโยโกลบินเมื่อมัน leak out ออกมา มันจะทำให้หน่วยไตของเราเนี่ยมันเกิดฟลักซ์หรือว่าเกิดตะกรัน มันทำให้ค่าไตของเราสูงขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตรวจเลือดออกมา แล้วค่าตัวเนี้ยมันฟ้องว่ามันสูงมากๆ มันก็จะเป็นตัวบอกเราว่า เออเฮ้ย มึงสร้าง damage อะรุนแรงมากเลย แต่อัตราการสังเคราะห์ของมึงอะต่ำ เมื่อตรวจเลือดออกมาแล้วพี่ได้ดู paper ได้ดูตัวเลขแล้วพี่ก็โอเคมึงเพิ่มยาจบทุกอย่างง่าย แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลไว้ว่า เวลาที่เราจะให้เด็กคนหนึ่งอ่ะ จะเพิ่ม ตัวช่วยเพิ่มสารกระตุ้นหรือเพิ่มยาหาเหวอะไรก็ตามแต่ มันมีที่มาที่ไปเสมอ ไม่ใช่ว่าโอ้ย มึง run มาเท่าไหร่ละอ๋อมึง run มา3 เดือนละไอ้เหี้ยเพิ่มยาเลย ไอ้อย่างเงี้ยไม่วิทยาศาสตร์ ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ bro science นะ bro science อะ คือแบบมั่วๆซั่วๆซึ่งมันไม่ มันชี้วัดอะไรไม่ได้แต่ถ้าตรวจเลือดมาเฮ้ยโอเคค่าความเสียหายมึงสูงเฮ้ยงั้นมึง เพิ่มยาได้ละอันเนี้ย มันมีเหตุผลมากเพียงพอที่มึงจะเพิ่มยาละไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากจะเพิ่มก็เพิ่ม นั่นแหละคือเป็นที่มานะครับ ก็มันจะ อันที่สองเนี่ยจะวิทยาศาสตร์หน่อย ซึ่งพี่ใช้วิธีที่2โดยส่วนใหญ่ เวลาพี่จะเพิ่มยาให้กับเด็กๆนะครับ ก็จะอะไรประมาณนั้น ฉะนั้น สรุปเลย no pain no gain มีจริงไหมมีจริง จริง ๆ แล้วอ่ะเราไม่ควรที่จะ pain ซึ่งถ้าเรา no pain แล้วมีอัตราการสังเคราะห์กล้ามเนื้อ ที่ไล่เลี่ยกับความเสียหาย ในระดับที่ดี เราก็ เกณฑ์ได้โดยที่เราไม่เจ็บไม่ปวด ฉะนั้น พวกเองก็น่าจะได้คำตอบแบบละเอียดแล้วนะ <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้พวกเองจะสนุกกับ หัวข้อนี้นะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย